สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดคำศัพท์ทางนวัตกรรมคำว่าสมาร์ทโฟนนะคะ สมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์ยุคใหม่ที่พัฒนาขึ้นให้มีความสามารถมากกว่าเดิม ไม่ใช่แค่การรับสายและการโทรออก มีแอปพลิเคชันเสริมมากมายต่างๆ และยังมีขนาดที่สามารถพกพาได้สะดวกมากขึ้นกว่าเดิม มีระบบการเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ 3G Wi-Fi และมีพอร์ตมินิ USB เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ สามารถรับส่งข้อมูลต่างๆ ด้วยความเร็วสูง ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Symbian Android แล้วก็ Windows Phone แล้วก็ยังมีค่ายมือถือต่างๆนะคะ ที่รองรับระบบ 3G และ 4G ปัจจุบันนะคะ มันจะเป็นที่นิยมกันมากกับการถ่ายภาพด้วยมือถือ เพราะว่าสะดวกกว่า และมีความละเอียดของกล้องตั้งแต่ 300,000 พิกเซลขึ้นไป จนถึงหลายล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว คาดว่าคงโดนใจนักถ่ายรูปกันอย่างแน่นอน แอปพลิเคชันต่างๆ ที่ได้รับความนิยมนะคะ ตัวอย่างก็เช่น WhatsApp Facebook Line Camera 360 องศา แล้วก็ Twitter ค่ะ และยังมีแอปอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่สามารถดาวน์โหลดได้ มีทั้งเสียเงิน แล้วก็แบบที่ฟรีค่ะ อีกความสามารถหนึ่งของสมาร์ทโฟนนะคะ ก็คือ ระบบนำทางที่ไม่ต้องซื้อ GPS มาติดเลย ใช้โทรศัพท์แทน สามารถนำทางได้เช่นเดียวกัน ทั้งง่ายแล้วก็สะดวกสบาย สำหรับความสามารถอื่นๆของสมาร์ทโฟนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ ขอบคุณค่ะ